สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันสุผู้สุคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกระเด้งคือเก่าแล้วค่ะ สำหรับในคลิปนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2021 นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของพวกเรา พวกเราก็ช่วยกันทำงานรอบบ้าน ในฤดูใบไม้ผลินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เริ่มสีเขียวสดใสอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ทุ่งหญ้าก็เริ่มสีเขียวขจีสดใสสวยงาม ทุ่งหญ้าที่ชาวไร่เขาปลูกหญ้าเพื่อให้วัวนะคะ ก็กำลังงอกงามเลยทีเดียว อันนี้เป็นต้นดอกไม้นะคะเพื่อนๆกำลังงอกออกมายังไม่มีดอก นี่คือสามีเอากระดาษกล่องกระดาษแล้วก็พวกเศษไม้ต่างๆออกมาเผานะคะ เราจะต้องยืนคุมรอจนกว่าไฟจะดับนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟจะลามไปที่อื่น สามีเอารถแทรกเตอร์มาไถพวกกิ่งไม้แห้งนะคะ เอาออกจากพื้นที่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกรุงรัง แกก็ไถมากองรวมกันไว้ บริเวณแถบนี้มีผักเสี้ยนฝรั่งเยอะเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังเกดจะมาเก็บเอาไปดอง สามีเขาบอกว่ามันเป็นวัชพืชนะคะ มันไม่ดี เขาจะไถทิ้งหมด เกดก็เถียงกับเขานะ บอกว่าไม่ให้เขาไถออก
Vicky, move. That's good. That's good. Leave it here.
What is it?
The plant I can eat. Leave it here.
Put the garden where you eat.
No, I leave it here.
Plant it.
Huh?
You didn't plant that.
I want it. Understand it?
ในวันหยุดแบบนี้ฤดูใบไม้ผลิก็จะมีงานให้เราได้ทำรอบบ้านเยอะมากมายเลยนะคะ และอีกอย่างเกดก็จะต้องเริ่มลงมือทำสวนแล้วนะคะ ช่วงนี้เกดก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนื่องจากว่า พื้นดินนะคะ
Vicky, move.
ก็ คือ
Move, Vicky.
ในพื้นที่สวนของเกดนะดินยังชุ่มอยู่มากเกดก็ยังไถไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นโคลนก็เลยยังต้องปล่อยไปอีกสักพักนะคะ ก็รอให้พื้นดินแห้งดีก่อนนะคะ เกดถึงจะไถ แล้วทีนี้ก็ถึงจะเริ่มทำการเพาะปลูกอะไรได้บ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือสภาพอากาศยังคงหนาวเย็นนะคะ วันนี้อากาศก็ดีนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีลมแรงแล้วก็ยังคงอากาศเย็นๆอยู่นะคะ ในตอนกลางคืนเนี่ยอากาศก็จะยังเย็นอยู่มากนะคะอาทิตย์หน้าเนี่ยวันพุธนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยอากาศก็คงยังจะมีติดลบนะคะ ที่นี่ยังจะติดลบอยู่ค่ะ ก็คือสภาพอากาศยังคงแปรปรวนนะคะ ยังเกดก็เลยยังไม่อยากจะปลูกอะไร อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะว่าพวกเราอยู่กับทุ่งหญ้าป่าเขา อุณหภูมิที่นี่จะค่อนข้างหนาวเย็นกว่าอุณหภูมิในเมืองนะคะ อุณหภูมิในเมืองเขาก็จะอุ่นกว่า เขาสามารถปลูกอะไรได้แล้วนะคะ ตอนนี้สามีเก็บหน้าต่างเก่าออกนะคะ จะเอาไปกองรวมกันเป็นหน้าต่างอันเก่าที่เราเปลี่ยนที่เราทำกันเมื่ออาทิตย์ก่อนๆนู่นน่ะนะคะ จริงๆสามีบอกให้เพื่อนเขามาเอานะ แต่ว่าก็ยังไม่เห็นเขามาเอาค่ะ ตอนนี้ดอกแพรก็ใกล้จะบานแล้วนะคะ ดอกดกมากๆเลยค่ะ 2ต้นนี้นะคะ เกดไม่รู้ว่าจะรอดจากน้ำค้างแข็งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันพุธเนี่ยอากาศจะเย็นถึงติดลบ เกดคิดว่าคงจะมีน้ำค้างแข็งนะคะ ถ้าเกิดว่าลงมานี่ก็คงจะเรียบร้อยหมดเหมือนปีที่แล้วนะคะ ก็คงจะไม่ได้ผลผลิตอะไรอีกนะคะ สามีเดินตัดหญ้าออกจากบริเวณขอบๆนะคะ เพราะว่ารถเข้าไม่ถึง ส่วนนิกกี้ก็นอนเล่นบนพื้นหญ้า ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ มีความสุขมากมายเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เกดก็ตัดแต่งกิ่งดอกไม้นะคะ เนื่องจากว่าสามีบอกให้ตัดออกให้หมด เพราะว่าเขาโตเร็วมากนะคะ ดอกเขาพุ่มใหญ่สวยงามมากค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อปีที่แล้วที่เกดถ่ายให้ชมในหลายๆคลิปนะคะ นี่คือแดนเนอร์ไลน์นะคะ ก็คือดอกฟันสิงโต ซึ่งสามารถนำไป รับประทานได้นะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็ชอบนำไปทำเป็นเหมือนกับแกงขี้เหล็กนะคะ ก็คือส่วนใบนะคะ ส่วนดอกนี่เขาก็นำไปตกแต่งจานอาหารหรือว่าทานก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนรากนี่เขาก็นำไปทำเป็น ตากแห้งเป็นชานะคะ หรือว่าไปต้มน้ำดื่มนะคะ เป็นชาลักษณะนั้นค่ะ ประโยชน์ สรรพคุณมากมายนะคะเพื่อนๆ สรรพคุณของเดนนาไลน์นี่คือมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ
ตรงนี้คือส่วนที่เกดต้องถอนออกนะคะ เกดไม่นำไปรับประทานนะ เพราะว่านิกกี้นะมาฉี่ใส่ตลอดเลยนะคะ แถวนี้นะเนี่ยคือจะต้องถอนออกเพราะว่าเป็นบริเวณรอบๆ building ตรงนี้เมื่อก่อนก็ปลูกดอกไม้นะ แต่ทีนี้ว่ามันตายนะคะ เกดก็เลยถอนออก ในเนี่ยเดนไลน์ก็มาเกิดเต็มเลยค่ะ อู้นี่ถอนออกยากด้วยนะ เพราะว่าเขากอใหญ่นะคะ ก็ถอนยากอยู่นะ เนี่ย รากยังอย่างลึกอยู่เลยเนี่ย
สามีนำรถออกมาตัดหญ้า สนามหญ้าเขียวขจี บางวันแดดออก บางวันฝนตก ทำให้หญ้านั้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เวลาที่หญ้าโดนตัดใหม่ๆนี่หอมสดชื่นนะคะ ตอนนี้ก็มาถอนหญ้าออกจากแปลงกระเทียม2แปลงที่เกดยังไม่ได้ถอนออก เกดจะต้องถอนออกให้หมดนะคะ ถ้าเกิดว่าหญ้าเกิดคลุมเยอะเกินไป หัวกระเทียมก็จะไม่โต หลังจากถอนออกแล้วเกดก็จะนำปุ๋ยมาใส่นะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ กระเทียมเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากเลย แล้วก็ดูแลไม่ยากด้วยนะคะ สภาพอากาศหนาวเย็นขนาดไหนติดลบ หิมะทับถมเป็นแรมเดือนก็ยังทนได้นะคะ พอฤดูใบไม้ผลิก็งอกขึ้นมาใหม่สวยงามลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ในเมืองหนาวนะคะ ลองทดลองปลูกดูนะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่เคยปลูก คือปลูกง่ายมากเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ
ช่วงนี้เกดจะเป็น allergy นะคะ คือแพ้เกสรดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิเนี่ย พวกเกสรดอกไม้จะเยอะนะคะ ลอยมาตามลม เดี๋ยวจะเป็นคนที่แพ้อากาศช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ไม่เป็นโควิดนะ <laughs> ไม่ใช่โควิดนะ แต่แพ้อากาศ
ชีวิตของพวกเราในแต่ละวันก็แบบเดิมๆนะคะ วันทำงานเราก็ไปทำงาน พอวันหยุดมามีงานรอบบ้านเราก็ต้องทำงานรอบบ้านกันนะคะ ชีวิตดำเนินไปแบบเรียบง่ายค่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน ห่างไกลจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ